สนับสนุนโดย Elite Holiday ศูนย์การแพทย์ฟื้นฟูสุขภาพบางกอกแอนตี้เอจจิ้งเซ็นเตอร์ ช่วงอร่อยรอบครัว ล้วงสูตรเด็ดการทำสเต็กเนื้อและสเต็กแกะจากบ้านอาจารย์ฝรั่ง อร่อยรอบครัวเราอยู่กันที่กรุงเทพกับร้านอาหารคราฟแมนหรือบ้านอาจารย์ฝรั่งเป็นคาเฟ่ที่มีสไตล์ผสมผสานกับพิพิธภัณฑ์ที่ได้เชิดชูเกียรติให้กับอาจารย์ศิลป์พีระศรีผู้ได้รับการยกย่องบิดาแห่งศิลปะร่วมสมัยของไทย
เจอเชฟ
ใครอ่ะคนนี้เขาทำกระทะล้างกระทะเขาติดเตาให้ไม่ใช่เชฟอยู่ไหนครับ
พี่ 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 พี่ครับผม มาหาเชฟครับ
สวัสดี
สวัสดีครับสวัสดีครับผม
พี่ครับสวัสดีครับ
เชฟอยู่ไหนครับ
เช
เชฟอยู่นี่ครับผม
ฟทำกับข้าวอ๋อพี่เหรอ
เหรอ
ครับผม
พี่เป็นเชฟที่นัดกันไว้จะโชว์ทำอาหาร
ครับผม
บอกเคล็ดลับการทำอาหาร
ครับผม
พี่นี่ใช่ไหม
พี่ชื่อครับมันเหรอ
ครับผม
โอ้โหชื่อเท่มาก
ครับแมนครับผม
พี่ชื่อนี้เหรอครับ
คราฟแมน
ไม่ใช่ครับ
ชื่อเหมือนร้านเลย
ชื่อ
เอาร้านเหรอ
เขาเขียนอย่างนี้
เอาเหรอ
ไม่ใช่
โอ้
อ่าฮะพี่ชื่ออะไรครับโทษ
ชื่อเชฟรุตครับผม
อ๋อเชฟรุต จะทำอะไร
วันนี้ครับผมวันนี้จะมา
ครับ
ทอดขนมเบื้องใช่ไหมเพราะว่ากระทะ
ทำ
ครับ
แบนๆอย่างเงี้ย
วันนี้จะมาทำไม่ใช่ครับไม่ใช่วันนี้จะ
ไม่ใช่
อันนั้นจะทอดเกี๊ยว
มาทำสเต็กครับผม
เอา
สเต็ก
สองตัวเลย
สองตัวเลย
อันนี้ก็จะเป็น lamb steak ครับผม
เป็นแกะ
คือแกะตัวหนึ่ง
แกะครับผมครับแกะ
ครับ
แล้วอีกตัวหนึ่งเป็น
อันนี้ก็คือ flat iron steak ครับผมอันนี้จะ
flat iron
ครับผมสันหลังกับสันคออยู่ช่วงกลางครับผม
สันหลัง สันหลังคอ ต่อกันพอดี
ครับ
โหนกมันเลยไหมตรงโหนกมันหรือเปล่า
เลยลงมา
ครับผม
เลยลงมาหน่อย
เลยมานิดนึง
เลยไปข้างหน้าเลยไปข้างหน้า
ครับเป็น signature ของร้านครับเพราะว่ามัน
เอาพิเศษหน่อย
<coughs> มันอร่อยไหม
ไม่ค่อยมีใครกินแล้วเราก็อยากนำเสนอ
<laughs> มันไม่ค่อยมีใครกิน
อ๋อเนื้อส่วนนี้มัน
ครับมันจะทำออกมาแล้วมันข้างนอกมันก็จะแบบกรอบๆข้างในก็จะนุ่มๆ
ได้ความแปลก เออ
ครับผม เราจะทำออกมา
flat iron
นั่นไง
ในรูปแบบ
นั่นไงเหมือนขนมเบื้องชัดๆเลย
มันเลย
นอกกรอบในนุ่ม
นะครับมีสองเมนู
แล้วคุณจะทำอะไรเนี่ย
อันนี้ผมจะทำเป็นกึ่ง deep fry กึ่ง pan fry ครับผมเพราะว่าเราต้องใช้น้ำมันเยอะหน่อยนิดนึงครับผม
ครับ
มาดีฟก่อน
กึ่ง deep กึ่ง pan
เพราะว่าเราจะเพิ่ม
ให้ข้างนอกมันกรอบแล้วคุณกลับมาให้มันกรอบ
ครับผมกรอบ กรอบทุกด้านเลยครับผม
ทุกด้านเลยใช่
ครับผม
อ๋อครับ
แต่ข้างในยังคงนุ่มอยู่คุณต้องใช้ไฟแรงมากย่าง
ครับผม ทำ
แกะ
แลมไปด้วยควบคู่สองเมนูไปด้วยครับผม
ทำไปพร้อมกัน
สองมือก็ต้องทำสองเมนูเลย
เหมือนกับรู้เลยว่าคุณรุตไม่รับประทานเนื้อนะฮะเนื้อวัวนะครับคุณรุตรับประทานเนื้อแกะ
เรา ถ้างั้นเครื่องปรุงเรามีอะไรเรามีแกะแล้วสองชิ้นเรามีเนื้อแล้ว
ครับ
อันนี้จะเป็น butter herb ครับ
อ๋อ butter herb นะฮะ
เป็นทางร้านทำเอง
butter herb
อ๋อทำเองเลยฮะตี
สูตรทางร้าน
เรา
เนยเอง
ครับผม
ละตีเองเลย
ใส่อะไรบ้างครับคุณผู้ชมทางบ้านจะได้ทราบ
อันนี้จะเป็น Cajun
คาจินครับ
โรสเมรี่
โรสแมรี่ครับ
ใบไทม์
ครับ
ยี่หร่า แล้วก็เกลือพริกไทยครับ
ยี่หร่า เกลือพริกไทยเอาไปตีเป็นเนยจืดเนยเค็มครับตัวเบใช้เนยจืดนะฮะใส่เข้าไปแล้วก็ตีด้วยกันคุณผู้ชมครับ
เนยจืดครับผม อันนี้จะเป็นกระเทียมสับ
อันนี้อะไร
กระเทียมสับ
กระเทียมสับ
กระเทียมจีน
อันนี้อะไรสบู่
อันนี้ จะเป็นมันครับผม
พระบู
อ๋อ
มันที่เราต้มเสร็จแล้วแต่เราจะเอามาย่างให้มันหอมแล้วก็ตก
อ๋อ
butter herb ลงไปเพื่อให้มันมีกลิ่น
ครับ
เรามาทานเครื่องเคียงปลาเคียงกับอะไรอันนี้
โอเค
อันนี้กินกับ flat iron ส่วนอันนี้
แกะกินกับ
asparagus แล้วก็จะมีมัน
อ๋อ มันฝรั่ง ทอด
hand cut ครับผม
มันฝรั่งทอด
ครับ
เริ่มสิ อ๋ออ๋อใส่พริกไทย
อันนี้ผมจะ ปรุงก่อนนะครับ
ครับ อ๋อปรุงก่อนใช่ไหมครับปรุงก่อนนะครับอย่างนี้นี่เองโอ้โห
อ๋อ อืม พริกไทย
ไม่ขี้เหนียวพริกไทยเลยนะฮะ
โอ้ยต้องเยอะๆดิหอม
ต้องเยอะๆนี่
หอมแล้วแกะเราทอดด้วยไหมทอดไหม
ไม่ครับแกะจะเชียวครับ
อ๋อ
เล่น
ไม่ทอดใช่ไหมแกะ
เราจะเล่นลายหน่อยแกะ
อ๋อ
ให้มันมีลวดลายให้มันดูแบบ
เป็นลายอะไรครับ
เป็นลายย่างครับเป็น
แอปไลน์อะไร
ลายย่างลาย
<laughs> กินเนื้ออยากแบบให้มีแค่เกลือพริกไทยให้ได้อรรถรสของเนื้อมากขึ้นครับผม
อ๋อ ได้รสชาติของเนื้อนะครับ
ครับผม
นี่เราก็มา grill เลยใช่ไหม
มากขึ้น นี่กระทะขวามือผู้ชมดูตอนนี้กำลังเดือดเลยนะฮะ น้ำมันท่วมท้นเลย
โอ้นี่ใช้3กระทะเลย
ทำกระทะเลยอันนี้ผัดแอสพารากั
ครับผม
โห
สทางโน้นกับ ดูทำคนเดียว3กระทะเลยที่นี่โอ้โห
โอ้ยสวยเลยนะ
เชฟแล้วฝั่งนี้อ่ะอ๋อนี่ฮะ
โอ้โห
ใช้จิ้มเอาเลยนะรู้เลยนะว่าเท่าไหร่
ชอบมันไม่ไหม้แล้วก็เนื้อกลางๆนะ
ครับผม
แต่มันต้องไหม้นะกรอบๆนะ
เชฟครับของเชฟเป็นไงครับ
ครับ ผมกระเทียมเริ่มไหม้แล้วครับ
ผู้ชมตอนนี้กระเทียมเริ่มไหม้แล้วครับแต่กระทะนั้นปิดไฟนานแล้วนะครับใช่ไหมฮะเชฟปิดไฟแล้วกระทะที่กริล
วันนั้นก็ปิดแล้วจ้ะเนื้อคุณก็ปิดแล้ว
ปิดหมดแล้ว
เนื้อทอดแล้วต้องมากริลไหมน่ะเนื้อ
อันนี้เดี๋ยวจะพักไว้ก่อนครับผม
พักไว้ก่อน สวยเลย
เดี๋ยวเราจะมา จัดจานกันนะครับผม
เฮ้ย
เสร็จแล้วครับผม
เอาละ เราจะมาชิมกันเลย เชฟครับขออนุญาตชิมนะครับ
ได้ครับผม
เอาละผมเอาชิ้นตรงนี้เลย นี่
แกะของคุณนุ่มมากเลยกดส้อมกดมีดลงไปก็รู้แล้วพี่เอ๋รสชาติเป็นยังไง คุณไปทำอะไรมาก่อนหรือเปล่าคุณไปดองยางมะละกอมาก่อนหรือเปล่าเนี่ย
ทำไม
ทำไมมันยุ่ยอย่างเงี้ยมันดูดีมากๆเลยผมไม่เคยเจอแกะที่มันนุ่มอย่างเงี้ย
เขาลืมเอาเข้าตู้เย็นเมื่อคืนแล้วก็ทิ้งไว้ข้างนอกมันเลยนุ่มเลยอย่างเงี้ย
จริงไหม
ล้อเล่น
แกะตัวนี้มาเป็นแบบเป็นแหลกครับผมเราส่วนมากเราจะมาเลาะกระดูกเอง
ไม่ แต่ว่าผมไม่เคยเจอแกะเป็นแบบนุ่มแล้วกดไปแล้วมันแล้วสีกำลังสวยเลย พี่เอ๋เนื้อก้านคอเป็นยังไง
เขาทำความสุกได้พอดีเลยสำหรับ
พอดี
คนรักการรับประทานเนื้อนะฮะความสุกแบบนี้ถือว่าใช้ได้เลยเขาทิ้งความหวานความเป็นเนื้อได้ครบเครื่องนะฮะใช้ได้น่าจะเป็นเนื้อจากออสเตรเลียนิวซีแลนด์นะครับ
เนี่ย
ครับผม
นี่ฮะลองดูอีกที
ใช้ได้ไหมถ้าไม่ได้ลองอีกทีได้นะ
ข้างนอกมันกรอบ
ลองอีกทีมา
หรือว่าจะลองทั้งจานเลย
ลองทั้งเขียง
ว่าแล้ว อีกแล้วนี่ซ้อมหรือยังตอนก่อนมาเนี่ย
ผมไปจิ้มเกลือเยอะไป มันเลยเค็ม
อร่อยไหม
ตอนนี้หวานอร่อย
อร่อยไหม
นิวซีแลนด์ก็นิวซีแลนด์ออสเตรเลียออสเตรเลียเถอะ
อร่อยใช่ไหม
อยู่ไหนในร้านเนี่ย
ร้านอยู่
เอ้ยตกใจ
ลาดวิถีครับผม
ถนนราชวิถี
ครับผม
ตั้งต้นมาจากอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิ
ตรงอย่างเดียว
ตรงอย่างเดียวเหมือนจะขึ้น
ครับผม
อย่างเงี้ยทำรู้เลย
สะพานซังฮีคุณผู้ชมฮะมองขวามือไว้นิดเดียวฮะจะมีลักษณะเหมือนที่ทำการทหารนะ
เอาละเป็นสำนักงานทหารกันแล้วกันมีป้าย
เดี๋ยวเชฟ สำนักงานตรวจสอบภายในข
เขียน
ตรวจสอบภายในครับ
องทหารบกฮะ
แล้วก็มีป้ายเข้าแล้วก็เข้ามาแล้วก็วนมาหน่อยจะร้านเป็นตึก
ครับ เข้ามาเจอบ้าน ศิลปะแบบโกธิกสวยๆเลยนั่นแหละฮะบ้านอาจารย์ศิลป์พีระศรีเคยอาศัยอยู่ที่นี่ถึง8ปีนะครับตอนนี้มีงานศิลป์สวยๆมีภัตตาคารดีๆอยู่ที่นี่แล้วก็มีเชฟอร่อยๆครับ
ถ้าดูตาม location ก็เขียนว่า ร้านบ้านอาจารย์ฝรั่ง
เราสองคนลองรับประทานมาแล้วว่าผ่านแน่นอนรับรองคุณผู้ชมฮะ
อร่อยมากแน่นอนครับ
อร่อยมาก
วันนี้ขอบคุณ เชฟมากลูกน้องเชฟเอียน
เชฟขอบคุณมากครับเชฟครับ
ขอบคุณมากครับผมขอบคุณมากครับ
ขอบคุณเชฟเอียนมากๆเลยครับที่ฝากลูกน้องมาแล้วมาทำ
ไม่
ขอบคุณครับ
อาหารที่อร่อยอร่อยให้เราทานไง
ชื่อเชฟวิรุธคุณผู้ชมครับนี่คือรอบจานรอบโลกกับเชฟวิรุธที่จะมาแสดงฝีมือทำอาหารแบบนี้สัปดาห์หน้ารอบจานรอบโลกไปไหนอย่าลืมติดตามชมครับวันนี้เราสามคนลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
คุณรุธครับสวัสดีครับไปก่อนนะฮะเชฟไปก่อนฮะ
สวัสดีครับผม สวัสดีครับ
สัปดาห์หน้าพบกับรับประทานอาหารกับวิวสวยๆที่ไต้หวัน ชิมข้าวซอยและขนมจีนน้ำเงี้ยวเมืองน่าน ชมสุดเด็ดการทำแกงเผ็ดหน่อสับปะรด
<laughs>